ถ้าใครคิดจะทำรัฐประหารในช่วงนี้เนี่ย <laughs> ก็คงจะต้องไปตรวจสมองซะหน่อยนะตรวจสมองซะหน่อยนะเพราะว่าท่าทางมัน มันเต็มทีอ่ะคงไม่มีทางอ่ะแต่คนบ้าก็มีอันนี้ไม่ทราบ ผมก็สงสารเขาอะพูดง่ายๆสังเวชมันตกยุคจนกระทั่งไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วอะข้อมูลข่าวสารโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วมัวงมอะไรไม่ไงก็คนเต็มใจที่จะตาบอดอยู่ตลอดเวลาหรือไงเสียงอะไรเลยหรือไงผมว่าผมก็แปลกใจอะสังเวชนะปล่อยให้เป็นอาหารเต่าและปลาต่อไป ผมถ้าเผื่อพูดกันจริงๆนะเกิดมาผมก็อยู่ในสมัยรัฐประหารแล้วรัฐประหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะฮะผมเกิดมาผมก็เจอแล้วนะครับแล้วก็มีรัฐประหาร การติดต่อมาในช่วงผมเติบโตเติบโตมาเวลาเรียนหนังสือก็ถึงเวลามีกรณีข่าวพระวิหารก็ถูกเกณฑ์ออกมาเดิน ขบวนแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยถูกไอ้พวกอำนาจเผด็จการนะมันชักจูงชักใยอยู่ตลอดเวลานะฮะ แต่ว่า ไอ้ข้อมูลข่าวสารอะไรต่อไม่อะไรต่างๆที่เราได้มาเนี่ยรวมทั้งวิธีการทางด้าน สงครามจิตวิทยา ซึ่งกำลังเฟื่องฟู หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยปิดบังข้อมูลข่าวสารแล้วก็สร้างไอ้ hate speech ก็ทำไงได้เพราะไอ้ช่วงนั้นมันช่วงสงครามเย็นด้วยผมก็เติบโตมาช่วงสงครามเย็นแล้วก็มีรัฐประหารบ่อยครั้งมากผมกลับมาทำงานปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พอ สองพันห้าร้อยสิบหก ก็มีเหตุการณ์ใช่ไหมครับผมเป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่แล้วนะก็ตื่นเต้นมากๆเลยเศร้าสลดใจมากก็เมื่อเกิดไอ้ เหตุการณ์ หก ตุลาหนึ่งเก้า เผด็จการต่อมาเสร็จแล้วก็มีการอ้างอิงอะไรต่อมีอะไรต่างๆรัฐบาลเผด็จการมันก็ควบคุมทีวีวิทยุ หนังสือพิมพ์ด้วยนะครับ หนังสือพิมพ์ก็คุมแบบกระดิกไม่ได้ว่างั้นเถอะนะฮะ เอ อาร์ ก็ปิด เอ อาร์ ก็ปิดนะครับเราก็ได้ยินข่าวสารทางเดียวตลอดผมได้รับข้อมูลข่าวสารจาก ต่างประเทศเป็นนิดนะครับ แต่มันก็สู้ไม่ได้นะฮะ มันก็สู้ไม่ได้แล้วก็ ก็อ้างอิงว่าคนภายนอกมันจะรู้ดีกว่าเราได้ยังไงอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็การบิดเบือนข่าว ของเราเนี่ยทำให้รัฐประหารเนี่ยเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ชื่นชมนะครับ ก็เห็นเห็นใช่ไหม รัฐประหารปีสี่เก้ ปีห้าเจ็ดมีคนเอาพวงมาลัยไปให้ไปถ่ายรูปอะไรต่ออะไรต่างๆอย่างกับงานมหากรรมยินดีอกดีใจอะไรอะไรต่างๆทั้งๆที่มันน่าแปลกใจนะเมื่อปีสามห้าเนี่ยที่เรามีม็อบมือถือไอ้ตอนปีสามห้าผมว่านึกว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะก็ไม่น่าเชื่อมีอีกปีสี่เก้าแล้วก็มีอีกปีห้าเจ็ดเนี่ยผมแทบจะหมดกำลังใจอะ เนื่องจากเห็นคนรุ่นใหม่ที่ได้แสดงศักยภาพขึ้นมาที่ผมไม่สามารถ ไม่ไม่เคยคิดฝันว่าจะได้ขนาดนี้นะครับยิ่งได้ฟังได้ยินได้เห็น พวกนักเรียนชั้นมัธยมชูหนังสือของอาจารย์ ธงชัยขึ้นมาเนี่ยฮะแล้วก็รวมหนังสือต่างๆที่ผมได้อ่านมาแล้วก็รู้สึกหมดหวังที่ว่าคงไม่มีใครได้อ่านแล้วก็เห็นแปลภาษาไทยตอนนี้ก็ถึงขนาดอ่านออก YouTube กันแล้วอะกำลังใจมีพลังขึ้นมาอย่างกระทันหันเลยว่าโอ้ความหวังที่เราจะได้เห็นประชาธิปไตยคงจะกลับคืนมาได้แล้วด้วยคนฝีมือคนรุ่นใหม่นะครับมีคนเขาบอกว่ามีอะไรจะฝากไปถึงคนรุ่นใหม่ไหมผมก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะหลายครั้งผมผมไม่มี เขาทำดีแล้ว ถ้าจะฝากก็ฝากถึงไอ้คนรุ่นผมนี่แหละที่ยังโง่งมที่ยังไอ้ถูกล้างสมองหลงเชื่อเป็นสลิมอยู่เนี่ยผมว่ามันเต็มทีจากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมก็ มีความยินดีเป็นอย่างสูงนะครับแล้วพอได้ยินข่าว เรื่องการรัฐประหารที่หนาหูขึ้นนึกถึง เหตุการณ์ที่ต่างประเทศเช่นที่สหภาพโซเวียตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับก็มีทหารออกมาทำ รัฐประหารเอารถถงรถถังเครื่องวงเครื่องบินออกมา บินกันให้ว่อนแล้วก็ทหารก็มาแต่ว่าประชาชน ออกมาต่อสู้เพียงสองวันเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็สหภาพโซเวียตก็ล่มสลายเกิดเป็น ประเทศใหม่ขึ้นมาสิบห้าประเทศนะครับก็เป็นที่น่ายินดี นะครับแล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากที่เรายึดอำนาจบ้าบอครั้งสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปเนี่ยกองทัพของตุรกีก็ออกมา ยึดอำนาจอีกสองวันเหมือนกันนะครับเพราะประชาชนออกมาต่อสู้ ก็คิดดูง่ายๆเลยครับ ไอ้การเอารถถังมา เอามา มาจอด ในในเมืองเนี่ย มันมันเป็นเรื่องที่ตลกมากนะครับเพราะว่ารถถังเนี่ยเขาจะต้องเอาไว้ถล่มเมืองยิงระดมยิงซันโวมาจากข้างข้างนอกเมืองเสร็จแล้วก็ ขับรถถังเข้ามา ทลาย เมืองแล้วก็ยิงทำทำทำลายเลยแล้วก็ใช้ทหารราบเข้ายึดพื้นที่อีกทีหนึ่งไอ้ตอนนี้ เอามาตั้งเอาไว้เนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นความคิดของใครนะครับแต่ว่าก็ออกมาตั้งไว้ทุกทีอะนะฮะตั้งแล้วผมก็ยังสงสัยเลยถึงเวลายิงจะยิงได้เหรอ นะครับจะยิงได้เลยแล้วก็ไอการเข้ายึดเข้ายึดรถถังเนี่ย ภายในเมืองเนี่ย ผมว่ามัน มันเป็นเรื่องไม่มันไม่ยากนะครับ ในช่วงปี ห้าสามผมจำได้รู้สึกรถหุ้มเกราะที่ออกมาวิ่งวิ่งอ่ะโดนยึดไปตั้งหลายหลายคันนะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมคิดว่า ถ้าใครคิด จะทำรัฐประหาร ในช่วงนี้เนี่ย ก็คงจะต้องไปตรวจสมองซะหน่อยนะเพราะว่าท่าทางมัน มันเต็มทีอ่ะ คงไม่มีทางอ่ะแต่คนบ้าก็มีอันนี้ไม่ทราบแต่เพียงแต่บอกว่า ถ้ารัฐประหารเที่ยวนี้เราคงได้ดูอ่ะการต่อต้านจากประชาชนเนี่ยคงจะคงจะสนุกสนานไม่แพ้ของตุรกีของรัสเซียแน่ๆ ไอ้ความกลัวเนี่ยโดยเฉพาะความกลัวว่าเราจะไปสู้อะไรเรามีมือเปล่า ใช่ไหมครับเราไปสู้อะไรเรามีมือเปล่าเราไม่มีทางสู้หรอกเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประสบการณ์ตรงของผมเลย ก็คือ ผมก็มีลูกศิษย์ ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาตลอดชีวิตการทำงานของผมนะครับก็มีลูกศิษย์ออกไป คัดค้านเห็นไหมออกไปไอ้ชูสามนิ้วออกไป รวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ที่หลักสี่ที่ปัจจุบันนี้หายไปแล้วอ่ะผมก็ สนิทชิดเชื้อกับเด็กนะผมก็ก็ก็ชอบคุยกับเด็กอะไรชอบเอ่อ discuss อะไรต่ออะไรต่างๆเวลาผมสอนหนังสือผมก็มักจะว่าอ้าวพวกเราว่ายังไงอ่ะใครคิดว่ายังไงว่ามาสิอะไรต่อไม่อะไรต่างๆผมก็มีความสนิทสนมมากพอสมควรนะผมก็ทีบางคนผมก็เรียกเข้ามาว่าเฮ้ย หรือไม่กลัวติดคุกหรอวะผมว่าไม่กลัวพอพูดว่าไม่กลัวแปลกใจอย่างยิ่งนะผมคนขี้ขลาดอ่ะผมจำได้ที่ององซานซูจีพูดพูดว่าไอ้ไอ้ความกลัวนี่แหละมันมีอยู่ทุกคนแหละแต่ใครจะ สามารถที่จะควบคุมได้ดีกว่ากัน คนที่มีอำนาจเขาก็กลัวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันว่า เขาจะต้องถูก ล้มล้างใช่ไหมฮะถ้าเผื่อคนลงไม่กลัวซะแล้วเนี่ย อีทีนี้คุณจะเอาอะไรไป บังคับเขาล่ะครับ ไม่กลัวเข้าคุกก็เข้าเป็นไรเป็นกันใช่ไหมฮะแล้วพอพิสูจน์มาเห็นเห็นชัดๆแล้วเข้าคุกเก้าปีสิบปีออกมาก็ยังเฉยออกมาก็ยังในอยู่ตามเดิมผมว่าพอมันข้ามความกลัวไปแล้วเนี่ยครับก็ใครจะไปคิดแล้วว่า สหรัฐอเมริกาจะมาแพ้ที่เวียดนามแล้วนี่ก็ลงมาแพ้ที่อัฟกานิสถานแพ้ในหลายๆที่ใครจะไปนึกนะครับ ไอ้คิดว่าจะสู้มันก็ผิดแล้วใช่ไหมครับ แต่เขาสู้อ่ะเพราะฉะนั้น ผมเชื่อเลยครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันมันมันถึงเวลาแล้วเนี่ย เวลาที่มันเหมาะสมเต็มที่แล้วแล้วก็จะมาโกหกโกไหว้เขาเรียกอะไรโปรปากันดาเหมือนสมัยก่อนแบบโกหกแบบ ของฮิตเลอร์ของพวกฟาสซิสต์สมัยก่อนมันไม่ได้แล้วล่ะใช่ไหมฮะเพราะว่าข้อมูลข่าวสารของเด็กของคนรุ่นใหม่ มีดีกว่าเยอะเถียงก็สู้ไม่ได้ ก็ดูง่ายๆที่ที่กระทรวงศึกษาเมื่อไม่กี่วันมาแล้วเนี่ยไปพูดอะไรเขาจะไปเถียงอะไรกับเขาจะไปเกลี้ยกล่อมอะไรเขาไม่มีทางครับขายหน้าเปล่า เป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของสังคมอยู่แล้วพอตอนเข้ามหาวิทยาลัยถ้าเผื่อไม่เป็นมาร์กซิสต์เนี่ยก็ พิลึก นะสมัยก่อนที่เขาพูดกันนะไม่เป็นมาร์กซิสต์ไม่เป็นคอมมิวนิสต์นี่พิลึกนะพอ เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็ ค่อยๆเป็น conservative มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพอแก่แล้วก็เลยกลายเป็นพวกหัวเก่าไม่ต้องการอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันชินซะแล้วไงเมื่อชินไปซะแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่อยากจะเปลี่ยนแปลง ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงแต่โลกมันต้องเปลี่ยนแปลงครับ ได้แต่สังเวชก็เขาเปลี่ยนไม่ได้ ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่มีเราเรียกว่าพวกปฏิกิริยา พวกปฏิกิริยาก็เพียงแต่ว่ามัน มีอะไรมันก็ มี reaction กลับไปโดย โดยอัตโนมัติเท่านั้นน่ะแล้วก็ไอ้ reaction ต่างๆเหล่านี้ถ้าเผื่อมันไม่มีท่อน้ำเลี้ยงไม่มีเงินโดยส่วนใหญ่ก็มาจากรัฐบาลนั่นแหละนะครับก็คงจะไม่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 เป็นผลอะไรหรอกครับ เขามีข้อมูล ที่มีหลักฐาน เป็นคลิปข้อมูลที่เถียงไม่ได้มันจะบิดเบือนยังไงล่ะครับแกก็โกหกแกก็ต้มทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้มัน มันมันเช็คได้อะครับเช็คได้แล้วโดยเฉพาะมีคลิปด้วย ไอ้ที่เคยพูดแล้วว่าไม่ได้พูดอะไรต่ออะไรต่างๆมันก็ไม่ได้เคยเป่านกหวีดแล้วบอกว่าไม่เคยเป่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับมันมันเหมือนกันหมดนะฮะแล้วก็ไอ้ที่เคยพูดอะไรเอาไว้แล้วเนี่ย <laughs> มันกลับมา มาตามล่าตามล้างอะครับ